สวัสดีครับ Banna Garage ครับ วันนี้มีอุปกรณ์ DIY นะครับ ผม เดินเอาไว้ใช้เองนะฮะสำหรับรถสายจอดใช่ไหมอย่างพวก Harley Davidson พวกเนี้ยก็จะมีแบตที่ขนาดใหญ่นะครับ สามสิบ แอมป์นะครับ ใหญ่กว่านี้อีกนิดนึงก็เป็น Honda City แล้วนะครับตัวนี้ก็มีอุปกรณ์พ่วงชาร์จนะครับ ก็จะมีไฟ indicator นะ จะเห็นว่ามันก็ยังมีสีเขียวอยู่นะครับ แบตอายุปีกว่าแล้ว วันนี้ผมก็เดินเพิ่มมาอีกเส้นหนึ่งนะครับ เอาไว้เป็นจุด jump start นะครับ คนที่เล่นรถไฟฟ้านะก็จะรู้จักปลั๊กชนิดนี้ดีนะครับ รองรับกระแสได้ค่อนข้างสูงนะครับ จะ jump start เนี่ยเป็นเรื่อง ง่ายนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าสายไฟจะละลายนะครับ เวลาเราจะใช้มาเราก็ปลั๊กมาเสียบ ปลั๊กก็จะหน้าตาแบบนี้ เสียบแล้วก็ อันนี้เราไปจำที่แบตเตอรี่ลูกที่สมบูรณ์นะครับ หรือว่า แบตเตอรี่รถยนต์ได้นะ ใช้ช่วยเหลือเวลา แบตมันเสื่อมโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆที่ วัดค่า ซี ซี เอ ของแบตเตอรี่อยู่ตลอดนะครับ ถ้ามันตก เยอะๆนะครับ ค่าความต้านทานเพิ่มเยอะๆนะก็คือแบตเตอรี่เริ่มมีอาการเสื่อม เก็บไฟไม่ค่อยอยู่นะฮะก็ทำการเปลี่ยนก่อนออกทริปก็จะดีนะฮะ เพราะว่า เวลาออกทริปเราก็ไม่อยากให้มันมีปัญหาคุกคิกนะครับ ตลอดตลอดการเดินทางนะเดี๋ยวมันจะเที่ยวไม่สนุกนะครับ สั่งทำสายมานะครับ ให้มันมีขนาดใหญ่ๆนะครับ ตัวนี้ก็มีประโยชน์นะครับ นอกจากที่เราจะมา jump start แบบฉุกเฉินด้วย ผมยังใช้ตัวนี้ต่อฟังเพลงนะ ตัวนี้เราก็ต่อไปที่ supply ไฟนะครับ เปิดฟังเพลงได้ตอนที่เราอยู่บ้านเราไม่ได้เดินทางไปไหนมาเราก็อยากให้ได้ใช้เครื่องเสียงได้ใช้อะไรบ้าง ก็ไว้เป็นไอเดียนะครับ ใครสนใจก็เอาไปใช้นะครับ วันนี้ก็เดินสายขนาดใหญ่แล้วก็หุ้มเทปนะกันละลายแล้วก็พ่วงจากขั้วบวกขั้วลบแบตเตอรี่แล้วก็ห้อยออกมาด้านข้างนะ เก็บให้ดี wiring ให้เรียบร้อยนะก็ไว้เป็นไอเดียนะครับ